สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาทำสลามนะครับ
อุปกรณ์
ทำ
อุปกรณ์ก็มีกาว
มีอะไรบ้าง
ไหนกาวอ่ะ
มีก็ชุดเนี่ยชุดชุดทำสลามตัวนี้เลย
มีกลามี
นี่นะเฟิร์นซื้อมา
อ๋อ
กาว
ใช่ไหม
มีกาวกับเพชรแล้วก็
อ่ะลองแกะออกมาสิ
โอเคลองแกะออกมาเลย
เออลองแกะออกมาเลย
นี่อยากจับ
ว่ามีอะไรบ้าง
นี่นี่นี่
นี่นะเจ
คุณผู้ชมดูดิวูด
แล้วต้องมามา
มันอันนี้ดึง
ไหนชูดิ
ดูนี่
โอ้โห
อันนี้ก็จะเป็น แบบนี้ แล้วก็อันนี้อีกสองอันนะ
โอ้เก่งเก่งเก่งโอ้ดูกินกินข้าวไปด้วยทำไปด้วย
หมดหรือยัง ไหนชูขึ้นมาที่มีอะไรบ้างอะ
นี่ มีกะเพชรหลายสีเลยมีสีแดง สีเหลืองสีเขียวสีฟ้าสี สีเทา
สีเทาเหรอ
ใส่โอเคจากนั้นก็มีกาวสองกาว
เออ อ่ะ
อันนี้ก็จะเป็นที่ผสมให้สลาม เรามาเริ่มทำกันเลย ไม้พายกำ
เอาเฟิร์นระวังคุณมา
กะละมัง สีฟ้า
เร็วอันดับแรกทำอันดับแรกก่อน
เอาเอากาวนะครับ เอากาว
ยืนก็ได้ลูกยืนก็ได้
เอาต้องใส่กาวก่อนอันดับแรก
อาลองอาทำทำ
ใส่กาวก่อนใช่ไหมฮะ
ครับ ไม่ใช่ลูกเขาเขาบีบกับอันนี้ไม่ใช่เหรอเนี่ย
เอาก็เขาต้องดู
เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมามาทำให้แป๊บนึง ต้องบิดใช่ไหมฟ้า
หืม
เขาเขาเขาบิดนี่ใช่ไหมอาใส่ก่อน
ใส่ไม่ต้องเยอะนะครับ
อ่ะใส่ไป
กากเพชรไงเอาไว้ทำสลาม
อืม
นั่นนี่อยู่ไหน
ธรรมดามาดูด้วย
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
มา
รอป๊าป๊าบีบให้
ใส่เข้าไป
เอาพี่เท่เอามาบีบทำอาทำบีบ
มันยังไม่ใส่อันนั้นก่อนขวดเล็กอะยังไม่ใส่
ไม่ใช่มันมีสองชุดลูก
บีบพอยังหรือว่าบีบเยอะ
เออโอเคโอเคโอเคทิ้งเลยทิ้งเลย
แต่ว่ามัน
ๆอ่ะ
ยังโอเค
คุณมานั่งข้างบนนี่ทำอ่ะ
ชิ้นชิ้นต่อไป
ชิ้นต่อไป ชิ้นต่อไปกับเพชรเอาสีเจ้าหัวเอาสีสองสีนะครับทุกผู้ชม
นี่อยู่นี่
นี่นะครับ
เปิดแล้ว อันนี้คุณอ่ะคุณมานี่
อ๋อ
บอกแล้วให้คุณมาข้างบนนี่บีบมา เอาคนคน
ว้าว อ๋อ
ไม่
อี
คนนานไหม
ดูดิ
บอกท่านผู้ชมด้วยดิ
คนไปคนไป คนจนเป็นสีเข้ากันนั่นแหละ อ่า แล้วก็ใส่ต่อไปก็ใส่
ไหนเอียงเอียงมาดูดิมันออกเป็นสีอะไรมั่งแล้วไหน
นี
ดูที่นี้
ยืดยืดยืดเลย
อ้าว
ยังยังยังให้เขาคนก่อน
อย่าพึ่ง
คนแล้ว
คนเยอะๆเลย
คนไปเก็บ
อ้วน
อย่ามากวนป๊าป๊าอ่ะลูกใส่นะ
เอาเลย
อู
ใส่อะไรอันนี้อะไรอ่ะ
เอาคน อันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ
เอาคุณคุณ มาแล้วครับแข็งปอง
ที่ทำให้มันติดกัน
จริงๆอ่ะ
อ๋อไม่นะ
ใช้กาวลาเทกกับน้ำยาล้างตาเฟิร์นอ่ะ คนเลย
น้ำเกลือ
มันน้อย
เนี่ยมันเริ่มเป็นแล้วเนี่ยเดี๋ยว
มาแล้ว
ก่อนคนให้เข้ากันเจ้าคุณด้วยมะ
คนดี
กดคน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 
ๆไหนโชว์ให้กล้องดูด้วยดิ
นี่ดู กล้อง
คนไปกี่นาทีแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาทำให้ เดี๋ยวมันไม่เป็นไงของคุณอ่ะ
มันไม่บอก มันบอกว่า คนไปเรื่อยๆคนจนแข็ง
มามา อย่า มามา อย่า
ได้แล้วพี่คุณเดี๋ยวมาช่วยมา อืม
ไม่ไงต้องแบบนี้ทำไมมันไม่เป็นนะ หนูทำเอง
ครับ
ไม่ใช่หนูทำเอง
นั่นน่ะมันเป็นทลามแล้ว
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ย
มันได้แล้วนั่นนะสลามก็เป็นแบบนี้แหละมันจะไม่ติดมือ
เหนี เหนียว
แป๊บนึงเดียว
ใช่
เหนียว
ไหนโชว์ให้กล้องดูหน่อยดิ
แป๊บนึง
มันเป็นยังไง
มันก็จะได้ประมาณนี้แหละสลามมันอะ
ว้าวมันสวยจังเลย ว้าว
ไหนโอ้โห
โอ้ย
ว้าว
ไหนของพี่ขุนอ่ะ
จะยืดได้ยาวจะยืดได้ยาวไปถึงไหนเนี่ย
เอ้ย
โอ้โห
ยืดยาวมาก
ยาวมากเลยเหรอ
ติดมือเลย
เยี่ยม
อุ้ย
โอ้โห
เย้
เอ
ไหนพี่ขุนพี่
สวย
อ
คุณก็ทำแบบนี้สิลูกนี่เอาเอาออกมาเล่นเลยออกมาเล่นเลยเอา
ขุนเอามาดูดิ ไหนชูดิอ๋อ
ไม่เอาก็ไม่อยากเอา
ดิ้ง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 
สีอะไรอ่ะของพี่ขุนสีอะไร
อาจารย์
สีแดง
เหนียวไหม
เหนียวมากยืดได้ยาว
ดูต้องติดเต้น
โอ้โอ้ โอ้
สองร้อยหกสิบมันหนัก
ธรรมดาวันนี้เด็ก
ไอ้ไอ้
วันนี้เด็ก
ไม่เก็บเอาไว้นี่แหละลูกเอาไว้นี่ก่อนเอาเอาเอาอืม
โอเค
ดูอยากนั่งด้านบน
ก็คนไปเรื่อยๆ
เอานี่ก่อนเอานี่ก่อนอยากอยากนั่งข้างบนเหรอ
อีกนิดนึงนะ ให้มันเหมือนเขาเลย
อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมันเหมือนก้อนหินเลยอ่ะดูดิติ๊ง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 
ดูแล้วตอนนี้อย่ามันออกนะ
อืม
แล้วต้องเอาไปล้างไหมนะเค
ไม่ต้อง
กะละมังเอาไว้เล่นได้เลยเนี่ย แต่
ว้าว
นี่มันคนได้แล้วเนี่ย
ว่าแบบ มันเอามันล้างออกได้ก็
นี่มันเข้าแล้วมันได้แล้วสลามอ่ะหนึ่งก้อน
ก็ โอ้ก็จะหุ่นจะคนให้มันติดหมดไง
โห ไหนชูให้กล้องดูอีกรอบนี่
ว้าว
เอาชูใกล้ๆสิ
เอ้ยเอ้ย
โอ้โห
เอามาใกล้ๆตรงนี้สิ
โหอยู่นั่นก็
กัง
แปะใส่เลย
เห็น
ว้าว
แปะใส่หน้ากล้องเลย
โอเค
โอ้
โอ้โห
ว้าว
ไหนดูน้องนี่ ดูเจ้าคุณนี่ไหนดูนี่
นะว้าว เจ้าขุนจะทำลูกโป่ง
สีต้องใส่เยอะๆนะ
เจ้าขุน
ก็ป๊าป๊าเป็นคนบอกว่าพอ
ถ้าครั้งต่อไป มันลองก่อนหมายถึงครั้งต่อไป
พี่ขุนจะทำรูปอะไรครับ
จะทำลูกโป่ง อืมเห็นไหม ป๊าป๊า
ไหนมาม่าจับดูหน่อยสิ
เด้งดึงอ่ะ
เหรอ เออเหมือนกระสลามจริงใช่ไหม ซื้อมาไหม เอาไปใส่อันนี้ที่เอาใส่เอาใส่ขวดไว้ที่มันจะได้ไม่แข็ง
อืมขอหน่อย
ต้องอัด อัดใส่ขวดไว้
ว้าว
งด
ว้าว
อ๋อทำลูกโป่งใหญ่ๆ
ขอขึ้นไปพับผ้าก่อนได้ไหม
อุ้ย
จบยังวิธีการทำอ่ะ
จบแล้วครับเดี๋ยวพรุ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้มาทำกันใหม่พรุ่งนี้เจ้าขุนจะใส่สองสีเลย
คลิปยังปิดคลิปยัง
ไหนเหลือเหลือสีไหนมั่ง
เนี่ยทำแบบนี้ไงที่เขาทำปุ๊บ ที่มัน มันต้องทำอันใหญ่
เดี๋ยว
เย้
วันนี้วันนี้พี่ขุนใส่สีอะไรไหนโชว์สีที่ใส่ไปดิ
ก็สี แดงอ่อนอ่อนอ่อน
มาหยิบมาดูหยิบมาดู
เดี๋ยวมาดูแล้วเนี่ยมันเด้งหนึ่งอ่ะ
ไหนอ่ะหลอดสีอ่ะ
ฮะ
คนดูยังไม่เห็นเลยว่าหลอดสีเป็นยังไงเนี่ย
เป็นดูดิ
หลอดอะไรครับทุกผู้ชม
ดียามาก
กากเพชรนั่นไง
เออกากเพชรอันไหนมันเป็นหลอดยังไงมาดูดิ
นาเต
ดูดิมันมีสีสีอะไรบ้างลองดู
นี่
เด็ดเต้
ไม่ใช่เอากากเพชรอ่ะ
ไม่ใช่กากเพชรที่จะใส่ตรงนี้น่ะมีสีอะไรบ้าง
เก็บน้ำเย็น
ก็มีสี
อ่ะรีวิวดิรีวิวดิ
นี่มีสีเขียวสีแดงสี สี เหลืองสีเทาสีฟ้า
เอาอีก
สีฟ้าน่าจะสวยนะ
อีก
จริงด้วย นั่นน่ะ
ยาวมาก
ดึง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 
คนไปกี่นาทีเมื่อกี้
เยอะมาก
เยอะอะ
เจ้าของคอ
ว้าว
แล้ว เย่นี่ดูชม
ทำไมอ่ะ
ดูของน้องสิหกเลยอ่ะ เฮ้ยทำไมของน้องเหนียวมากเลยอ่ะ เหนียวกว่าของเจ้าคุณอีก
ว้า
เจ้า
ว
โอ้ย
ว้าว
ติดมือ ติดมือ
โอ
คุณ
้
ก็ต้องนวดไปเรื่อยๆหรือเปล่าถึงจะไม่ติดมือหรอก
ก็เจ้าขุนของเจ้าขุนไม่ติดมือแล้ว
หรือว่าของพี่คุณใส่น้ำยาเยอะไปหรือเปล่า ติดมือ
ต้องนวดต้องนวดอีกไม่งั้นมันจะติดมือใช่ไหมลูก
เจ้าขุนไม่ติดอ่ะทำไมน้องติดอ่ะ
ต้องนวดอีก
เจ้าขุนไม่ติด นี่ ก็ ลาไปก่อนนะคะวันวันนี้ขอ กดแชร์กดกระดิ่ง กด subscribe กด กดช่างเจ้าขุนกดช่างเจ้าคุณด้วยนะคะบ๊ายบาย ไปเลย
สวัสดีครับ
ตุ๊ด
บอกลาคุณผู้ชมดิ
เออ
ลาก่อนนะครับ
อย่าให้โดนกางเกงลูก
ยาหนูก็ตา
ไม่เนี่ยมันติดน่ะ
ถ้าโดนกางเกงเกงพังนะ
ไปดิสวัสดีครับดิน้องอ่ะ
สวัสดีครับ
ได้ ได้ติดตาม
บ๊ายบาย
บ๊ายบา
ทำไมของน้องมันเหนียวมากเลยทำไมของ
มันต้องมันต้องบีบบ่อยๆลูก
เนี่ยเจ้าขุนก็บีบบ่อยๆแล้วมันไม่ติดมือเลย
ก็ใช่ยังไงก็